สวัสดีค่ะเฟิร์สจากคอนโดไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ เดอะซี้ด รัชดา-ห้วยขวางค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้อง1ห้องนอนค่ะ ขนาด 28 ตารางเมตรนะคะ เดินเข้ามาจากประตูนะคะ ทางด้านขวามือค่ะ เป็นส่วนของชั้นวางทีวีนะคะ มีทีวีให้นะคะ ฝั่งตรงข้ามกันค่ะ โซฟานะคะ โต๊ะกลางค่ะ ด้านข้างนี้มีโต๊ะทานอาหารพร้อมเก้าอี้2ตัวนะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของห้องนอนนะคะ ระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่นค่ะ จะมีประตูบานกั้นนะคะ แยกระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่นค่ะ เตียงนอนค่ะ ขนาด 5 ฟุตค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ โต๊ะข้างหัวเตียงค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ถัดมานะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ ขนาด 3 บานประตูนะคะ ผ้าม่านนะคะ เป็นผ้าม่าน2ชั้นค่ะ เป็นทึบแล้วก็โปร่งนะคะ วิวด้านนอกนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัวก็มีบานปิดเหมือนกันนะคะ สามารถปิดได้เลยค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ ตู้เย็นค่ะ ขนาด2ประตูนะคะ ซิงค์น้ำนะคะ ระเบียงนะคะ มีราวตากผ้าค่ะ แล้วมีเครื่องซักผ้านะคะ ฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ โดยรวมภายในห้องนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ 1. เลือกห้องที่ต้องการชม และแจ้งมาทางไลน์ @Condothai 2. โอนเงินค่าเปิดห้อง 300 บาท 3. นัดหมายวันและเวลาเพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ คือ Line Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆ ที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าถูกใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่าหรือซื้อได้ทันทีครับ ช่องทางการติดต่อคอนโดไทย โทรศัพท์ 081-755-4553 Line @Condothai Facebook @condothai.co.th